สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามหน้าเพจของ KruMayaInspre เจ้าหญิงแห่งแรงบันดาลใจกันอยู่นะคะ วันนี้เราก็นำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ เคยไหมคะที่เราได้ยินคำพูดบางคำพูดมากระทบจิตใจเรา แล้วเรารู้สึกว่าห่อเหี่ยว รู้สึกว่าไม่มีพลัง รู้สึกว่าทำไมทำไมและทำไมนะคะ ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าทำไมนะคะ ทำไมต้องพูดแบบนั้น ทำไมต้อง ทำแบบนั้น ทำไมต้องอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็ทำไม ทำไม ทำไม แล้วเราก็มาเปลี่ยนซะนะคะ เปลี่ยนองศาของความคิดของเราเลยนะคะว่า นะคะ ที่เขาพูดแบบนั้น เพราะเขาเป็นห่วงเรา แต่การแสดงออกของเขานั้นอาจจะนะคะ อาจจะไม่ได้ สอดคล้องกับความคิดของเขา เนื่องจากว่าปัจจัยใดๆก็แล้วแต่นะคะ เราไม่ก้าวล่วงนะคะ แต่เรารับรู้ได้ด้วยใจด้วยจิตของเราเนี่ยว่าจริงๆแล้วเขาก็ห่วงเรา แต่การพูดออกมานั้น การแสดงออกมานั้นเนี่ยทำให้เราเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ แต่ว่านะคะในความรู้สึกของคำว่าน้อยเนื้อต่ำใจนั้นนะคะ เพราะว่าเราเก็บคำพูดเหล่านั้น เก็บความคิดเหล่านั้นมาลงใส่ในความรู้สึก มาลงใส่ใน การปรุงแต่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราจะปรุงแต่งแล้วนะคะ ครูก็อยากจะบอกว่าในเมื่อเราจะปรุงแต่งเราก็ขอให้ปรุงแต่งอีกขั้วไปเลยดีกว่านะคะ แทนที่เราจะปรุงแต่งในเรื่องของลบๆนะคะ ทำไม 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 เราก็เปลี่ยนมาเป็น คำพูดบางคำพูดนะคะ เอ๊ะ ที่เขาพูดแบบนั้นเพราะอะไรนะ เพราะเขาห่วงใยเราแต่เขาไม่กล้าที่จะแสดงออกหรือเปล่า เพราะเขาห่วงใยเราแต่เขาพูดไม่เป็นหรือเปล่า เพราะเขาห่วงใยเราแต่เขา เขินอายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะพูดออกมาให้ตรงกับจิตกับใจของเขาหรือเปล่า อันนี้เราบิดขั้วความคิดของเราเลยนะคะ แล้วก็ ให้เราบอกตัวเองไว้ว่านะคะ ที่เขาแสดงออกแบบนั้นมาเนี่ย ก็เพราะว่านะคะการ ที่เราเติบโตมาคนละที่คนละถิ่นเนี่ยนะคะ การที่ได้อบรมเลี้ยงดูก็ไม่เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ในการอยู่ร่วมกันนะคะ ไม่ว่ากับเพื่อนนะคะ กับเพื่อนกับที่ทำงานหรือกับใครๆก็แล้วแต่สิ่งที่เราจะทำได้คือแปลความคิดนะคะ อย่าเอาความคิดไปล้อกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะคะ ให้เอาความคิดมาปรับแล้วค่ะ ให้เอาความคิดนั้นมาปรับแล้วก็เปลี่ยนนะคะ ความคิดของเรานี่แหละนะคะ ที่ปรุงแต่งความคิดของเรานี่แหละที่ทำให้เราเกิดสุขหรือเกิดทุกข์ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในคำของพระท่านว่านะคะให้อยู่กับปัจจุบันแล้วให้ตามรู้จิตของตัวเองทุกขณะจิตนะคะในเมื่อเราฟังแล้วเรามีสิ่งมากระทบที่หูของเรานะคะหูของเราได้ยินใจเราจะเกิดการปรุงแต่งทันทีเลยว่าที่เขาพูดแบบนี้ไม่น่าฟังเลยโน่นนี่นั่นความคิดลบเนี่ยมาหมดเลยนะคะเราก็เปลี่ยนความคิดซะนะคะ ฟังมาลบจริงๆนะคะแต่เรามาแปลงสัญญาณนะคะเป็นสัญญาณที่ดีเป็นสัญญาณที่บวกแล้วก็สื่อไปถึง พระผู้สร้างหรือจักรวาลนั่นเองนะคะหลายๆคนที่ ฟังเรื่องราวของกฎของแรงดึงดูดนะคะก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะทำได้จริงๆหรือเปล่าครูนะคะอันนี้เรา แรกๆเราอาจจะฝึกไม่ได้นะคะอาจจะทำไม่ได้แต่ กฎของแรงดึงดูดเนี่ยนะคะมีกฎ17วินาทีอยู่ถ้าเราคิดเรื่องใดซ้ำๆนะคะนานเกิน17วินาทีเนี่ยนะคะมันจะเป็นพลังงานสั่นสะเทือนนะคะแล้วก็สื่อไปถึง จักรวาลเพราะฉะนั้นเรา ระหว่างสั่นสะเทือนด้านบวกกับด้านลบเนี่ยนะคะเราจะให้สั่นสะเทือนทางไหนเราก็เป็นคนที่กำหนดเองทั้งสิ้นนะคะเรา พอรู้ว่าเราคิด กำลังปรุงแต่งเรื่องลบเรื่องลบๆในหัวนะคะแล้วก็แปลงสัญญาณมาเป็นความรู้สึกเนี่ยให้เราบิดความรู้นั้นซะบิดความรู้สึกนั้นซะนะคะให้มาเป็นความรู้สึกด้านบวกนะคะแล้วก็แปลงสัญญาณใหม่เลยอ๋อที่เขาพูดอย่างนี้เพราะเขาห่วงเรานะคะเพราะเขาห่วงใยเราเพราะรักเรานะคะแล้วก็เพราะว่าเขาไม่รู้จะแสดงออกยังไงเขาเป็นคนของเขาเขาเป็นของเขาแบบนั้นเราก็อย่าไปยึดติดกับการแสดงออกหรือกับพฤติกรรมเขาเลยให้เราแค่รับรู้ว่าเขารักเราเขาห่วงใยเราแล้วก็เขาหวังดีและปรารถนาดีกับเราก็พอแล้วก็มาปรุงแต่งแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณเขานะคะขอบคุณนะที่เป็นห่วงขอบคุณนะที่ห่วงใยขอบคุณนะที่ดูแลกันถึงแม้ว่าคุณคนนั้นเนี่ยนะคะเขาคนนั้นเนี่ยนะคะซึ่งเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าคุณจะพูดแล้วอาจจะไม่เพราะอาจจะไม่ ฟังแล้วรื่นหูแต่การกระทำของคุณนั้นก็ทำให้เราสุขใจการกระทำของคุณนั้นก็ให้เรารับรู้ได้ว่าคุณห่วงใยเรานะคุณปรารถนาดีกับเรานะแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะคะ